X หนึ่ง
X หนึ่ง M สามแต่ แต่บอส
X หนึ่ง M X หนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายให้ อันเนี้ยอันนี้มันเยอะไปหน่อยเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ทดลองรีวิวอย่าเลยแล้วถ่ายให้ด้วย
เดี๋ยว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 ขอจัดทรงนิดนึง
อืม
อ่ะโอเค
เอาอะไรเอาเลย
พร้อมโอ้โหเฮียชิว
ครับ
อันนี้มันคลิกหรือว่า PCX เนี่ย
อันนี้เหรอ
เออ
P สคลิก
เออพีคลิกนะ
P สคลิก
โอ้วันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อ คันนี้เหรอ มาจัดเต็ม
อ่าจัดเต็ม
เต็มอย่างที่ผมไม่เคยเต็มมาก่อนนะสำหรับคลิกนะ
อ่ะ อ่าฮะ
ปกติคลิกอาจจะติดแต่ไม่ได้
อืม
แล้วก็พ่วงแต่พ่วงไฟอะไรเนี่ยไม่ได้เลย
อืม
คลิก 160 เป็นรุ่นที่ผมว่าสุดๆสุดๆ
อืม
ยังไงมาดู
อืม
คันนี้นี่ X1
X หนึ่งครับ
40 วัตต์ 4,000 ลูเมน
อ่า
M3 50 วัตต์
โอ้โห
5,000 ลูเมน
อืม
นะ คันนี้มีแตร
มีแต่ด้วย
ไฟพ่วงแตรก็มี
มีแต่ด้วย
พ่วงพาร์ทด้วย
อ่า
คิดดูดิจะขนาดไหน อ่ะ มาดูกันเลยนี่
ไหนลองเปิดไฟ อ่ะเดี๋ยวดูดูที่สวิตช์ก่อน
คู่ล่าง อ่ะคู่สวิตช์นี่สวิตช์
สวิตช์มีสองตัว
นี่คู่ล่าง
นะครับ อ่า
นี่คู่บน
คู่บน
อ่า สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน เดี๋ยวไปดูข้างหน้า
สวิตช์กันน้ำ
ใช่ใช่นี่ไปดูข้างหน้า นี่นี่คู่ล่างนะ เปิดให้ดูก่อนเลยนี่สีขาว
เปิดข้างล่างครับ อืม
เห็นไหมสีเหลืองใช่ปะคู่บนคู่บน กดลงล่าง สีขาว กดขึ้นบน เติมเหลือง
อือหือ
เวลากดพาร์ทมาคู่เลยนี่เห็นป่ะ
โอ้โห จัดเต็มมาก
ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะเอาบีบแต่นะไฟสองคู่นี้ติดเว้ยแต่ตะกี้บีบไปเยอะนะ
อ่า อ่ะ
บีบให้ FC ฟังอีกสักสองที ปิดปิดอ่ะโอเค
เอาเอามั่งนะแบบเนี้ย
อ่า เรียบร้อย ตามนั้น
โอเค
จริงๆมันมีอีกนะวงจรกระพริบนะ แต่ว่าพื้นที่ไม่มีแล้ว
อ่า
บอกพี่ก็พอ
พื้น ก็คือพื้นที่หมดแล้วแต่จริงๆ
อ่า
เรามีฟังก์ชันให้เราเลือกได้อีก
ใช่ใช่คือจริง
อ่า
ๆ แล้วอะคันนี้ลูกค้าเขาจะไม่ติดแต่พ่วงแต่ไฟพ่วงแต่หรอก งวดนี้มาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเนี่ยปิดไฟแล้วก็ไม่จอดกัน บอกพี่เอาพ่วงแต่ไปเลยไฟอ่ะเออจัด
จัดเลยฮะ
บอกอ้าวลองดูคราวหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า โอเค
โอเคตามนั้นนะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปสุดอะสุดอะอันเนี้ยพูดจริงๆสุดสุดจริง
นี่เจ้าของนะครับ พี่รถมาจากแถวไหนครับเนี่ย
มาจากรับประเขาครับ
ลาดปลาเขานะฮะพีเซ็กร้อยหกสิบนะครับ
พีสคิกพีสคิก
มีสคริปต์
เออพีสคลิก เออ ผมมองจนมันเป็น PCX ไปแล้วว่าเออมันคือคลิกร้อยหกสิบเออ แต่ว่าที่มันแตกประหลาดเนี่ยที่ผมมองจากตรงเนี้ยคือเนี่ย ตรงเนี้ยชุดตรงเนี้ยเขาเรียกว่าชุดอะไรพี่
ชุดครบหน้าชิวครับ
ชุดครอบหน้าชิวเหรอ
ครบหน้าแล้วก็บวกชิว
อืมแล้วไอ้ไอ้ไอเนี่ยมันคืออะไรอะที่พี่
ตัวยึดโทรศัพท์ครับ
อ๋อ ผมผมผมเดินเข้ามาตอนแรกผมมองไอ้นี่มัน
แป้นยึดโทรศัพท์
ADV ป่ะวะเนี่ยมันรุ่นไหนวะเนี่ย มันแบบให้อารมณ์แบบแตกต่างมากเลยอะสำหรับเพื่อนๆที่ขับ Honda Click นะครับ รุ่นนี้นะฮะ อยากติดมันน่าจะ น่าติดได้ทุกรุ่นป่ะพี่ หรือว่านี่เฉพาะของมันเลย
เฉพาะรุ่นนี้เฉพาะของคลิกร้อยหกสิบครับ
อืมหล่ออีกแบบนะ ผมว่าไม่เหมือนใครดีอะ ซื้อจากที่ไหนครับ
ซื้อจากร้านเฮโลคอตตอมครับ
Hello Custom เหรอ
เฮโลคอตตอม
Hello Custom มีใน Facebook
มีครับ
ภาษาอังกฤษหมดเลยป่ะพี่
ใช่ครับ ร้านอยู่พระรามสามครับ
อ๋อ เดี๋ยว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  ผม
search search ในเฟซบุ๊กได้ครับ
เดี๋ยวผมหามาแปะไว้ในนี้เลยเผื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆแต่งนะครับ นี่ สวยอยู่สวยอยู่แปลกดีผมเลยขออนุญาตพี่เขาถ่ายลง YouTube หน่อย
ครับผมยินดีครับ
โอเคครับผม สวยสวยไปจอดติดไฟแดงมีคนมองแน่นอน เออ